สวัสดีครับ อยู่ผมช่างบอยปทุมธานีนะครับ ก็เช้านี้เดี๋ยวมาลุยเจ้าฟูโซ่ต่อ นี่ก็ตีฟูโซ่นะ เดี๋ยว เมื่อวานลุมลุมไอ้คันนู้นไปทำระบบลม เอ่อ คนขับไปขี่แล้วบอกคนละเรื่องเลย ไม่รู้ไปไหนไม่รู้คนขับ นี่นะ คันนี้จบไปแล้ว อันนี้ใช้เวลาอยู่ประมาณ หนึ่งวันกับสามชั่วโมง ไปขี่เมื่อวานวิ่งงานมาเรียบร้อยแบบเมื่อเช้าผมมาถามผลงาน บอกคนละเรื่องเลยกับของเก่านะครับ ก็ มาต่อเจ้าฟูโซ่เลย วันนี้ก็วันที่สี่ วันที่สี่แต่เมื่อวานนี้ผมบอกไว้ก่อนนะ มันยังไม่ได้ทำอะไรรอวันแม่ด้วยรออะไรด้วยรถรถไม่พร้อมอะไรเงี้ยก็เมื่อวาน ไม่ได้ทำอะไรเลยครึ่งวันผมก็หยุด หยุดหยุดไปตกปลานะไปตกปลา ฮะ ก็ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะเมื่อวานนี้
พี่ขยับรถด้วย
ก็เดี๋ยวมาต่อจากฟูโซ่เลย เดี๋ยววันนี้ให้ความรู้นิดนึง อันนี้ฟูโซ่เนี่ยมันถ้าถ่างแล้วมันสเปคมันจะเท่าวิเตอร์เลยนะ อันนี้คือวิเตอร์นะ วิเตอร์รถตรงรุ่นรถห้างบ้านเรานะ เดี๋ยวผมพาไปดูสเปคคัสซีกันเดี๋ยวขออนุญาตกลับกล้องนะ อ่าแล้วดูแล้วดูอ่าทุกคนจะเห็นเหมือนผมป่ะไม่รู้นะมันถ่างเห็นไหม มันมันน่าจะมองด้วยกล้องไม่เห็นอะ มันถ่างตรงคอนี่เหมือนกันนะมองมุมสูงเห็นไหม เห็นตรงคอนี่มันเริ่มถ่างตรงนี้มานะ ถ่างตรงนี้นะกว้างออกมา ถึงนี้แล้วก็หุบเข้านะ นี่เห็นไหมถ้าเห็นตรงนี้จะเห็นเลยไหม ตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงตรงเขาเรียกว่า รับหลังหัวเก๋งคือตัวนี้นะ มันจะได้เก้าสิบห้าพอดีเลยตรงเนี้ย เดี๋ยวผมวัดให้ดูเลย อันนี้เห็นไหม เก้าสิบห้านะ ชนขอบชนขอบนะคือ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 ว่าคัสซีด้านนอกนะ เก้าสิบห้าแล้วมาดู ช่วงท้ายนะ เอาเอาตรงนี้ก็ได้ช่วงท้ายเนี่ยเอาตรงนี้ก็ได้อ่ะเดี๋ยวผมเกี่ยวจากฝั่งนู้นมานะ ไม่มันจะได้หายสงสัยข้องใจกันอ่าเดี๋ยวนะ เกี่ยวฝั่งนู้นนะมาถึงฝั่งนี้นะ แปดสิบสี่ โอเคนะ get นะ get นะโอเคนะเข้าใจนะก็วิเตอร์มันก็จะเป็นงี้คัสซีถ่างข้างหน้าเก้าสิบห้าเหมือนกัน แล้วถ่างตรงตรงดูอ่ะมาดูตรงถ่างนี้รถห้างนะ มันก็ไม่มีอะไรไม่มีอะไรมีมีเอ่อ กระทงอกไก่นู่นตัวเดียวตรงเกียร์ไม่มีอะไรเลย นะฮะตัวนี้เป็น เอ็ม ศูนย์เก้านะเกียร์ใช่หรือเปล่าก็ไม่รู้น่าใช่ นี่นะคัสซีถ่างเหมือนกันเหมือนที่ผมถ่างคันนี้นะครับ ก็เนี่ยดูถ่างเหมือนกัน ถึงได้บอกว่าอ่าอันนี้ก็จะเป็นของวิเตอร์เอ่อวิเตอร์แท้นะอ่าช่วงช่วงท้ายเขาก็จะเป็นแบบนี้ มันก็จะมีตัวนี้มารับนี่นะ ระบบภายในกับวิเตอร์มันจะตรงกับฟูโซ่นะฟูโซ่ทำซีรีส์เจ็ดร้อยนะ เอ่อได้สูตรเลยอ่ะคือคือสูตรได้เหมือนวิเตอร์เลยก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็ข้างหน้าเก้าสิบห้าอ้าว มันอาจจะไอ้นี่นิดหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวผมให้ดูคร่าวๆก่อน นี่นะ เก้าสิบห้านะ ผมถ่างได้เรียบร้อยนะ ตรงนี้เลยช่วงช่วงเอ่อช่วงรับหลังก็จะอยู่ประมาณนี้นะ นี่แล้วข้างหลังก็มาดูของฟูโซ่มา มาดูพร้อมๆกันเลย เห็นไหมแปดสิบสี่เห็นไหม ก็เหมือนกันนะครับมันเท่ากับวิเตอร์นะฮะ มันถึงได้ใส่กันได้และเรื่องความแข็งไม่ต้องกลัวมันก็เหมือนกัน มันมันไม่มีอะไรนะฮะมันไม่มีอะไรมายึดตรงนี้หรอกไม่มีหรอก มันก็มีแค่กระทงตรงนี้ตัวเดียว เหมือนกันนะฮะเหมือนกัน ก็ยกตัวอย่างให้เหมือนกันนะฮะบางคนบอกว่าถ่างกระซีแล้ว กลัวจะเสียกระซี ไม่เสียรถห้างเขาก็ทำมาเหมือนกันแบบเดียวกัน นะฮะนี่รถอันนี้คือรถห้างเลย ไม่มีเสียแน่นอน มีแต่ลูกค้าจะเสียน้อยลงแค่นั้นแหละ ไม่เสียเพิ่มด้วยมีรถเก่าก็ทำใหม่ได้นะฮะ ก็เช้านี้ก็อย่างที่แจ้งไปมันจะได้หายสงสัยข้องใจกันสักทีนะครับ ว่า มันเป็นยังไงอะไรยังไงนะฮะ ก็ทำคลิปบอกไปแล้วก็เดี๋ยววันนี้จะเริ่มลุยเจ้าฟูโซ่นะ เมื่อวานนี้ผมผมมาเก็บงานแออเมื่อวานนี้ทำงานก็ไม่ถึงครึ่งวันนะ ทำเจ้าคันโน้น ทำเจ้าคันโน้นอ่าระบบลมแก้ใหม่ ระบบลมมีปัญหา นะครับก็ผมก็แก้ให้เรียบร้อยแล้วก็เปลี่ยนถังเป็นสามหกไปเลยจบ จบไปแล้วแล้วก็เดี๋ยววันนี้จะเริ่มลุยลุยนี่แล้วเมื่อวานติดวันแม่ด้วยอะไรด้วยซื้อของซื้ออะไรไม่ได้เลย เขาหยุด แต่ผมไม่หยุดไง ก็เลยกลับกลายว่าเมื่อวานนี้ก็เลยต้องหยุดตามกันไปเลย ก็เลยไม่ได้ทำงานวันนี้ก็เข้าสู่วันที่สี่นะ เจ้าฟูโซ่นะ จะเปลี่ยนหัวเป็นจีก้านะหัวเครื่องเกียร์นะหัวเครื่องเกียร์ไม่ได้หัวอย่างเดียว นะครับหัวเครื่องเกียร์เป็นจีก้าก็เดี๋ยวมารอดูกัน ฮะ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่า มันจะเป็นยังไง เดี๋ยวเดี๋ยวถามจากปากคนขับก็ได้ว่าเบรกคันนู้นเป็นไงเดี๋ยวให้ดู ลูกพี่ ถามหน่อย เมื่อวานไปขับรถคันนู้นเบรกเป็นไง
ดีครับ
ดีเลยเหรอ่ะมันมันดีกว่าของเก่าเยอะไหม
ดีเลย เยอะครับ
เยอะเลยใช่ไหมของเก่ามีอาการยังไง
อ่ เบรกไม่อยู่ครับ
เบรกไม่อยู่
เบรกแล้วตัวลูกมันดันครับ
แล้วตัวลูกมันดันแล้วตอนนี้เป็นไง
อ่าอยู่ดีครับ
โอเคนะจบนะอ่านี่อันนี้คนขับเองไปลองมาเรียบร้อยนะครับก็จบเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยววันนี้จะบอกไว้เลยก็จะลุยเจ้าฟูโซ่แล้วก็ทำคลิปให้ดูแล้วเอ่อเปรียบเทียบกันว่าที่ผมทางกับรถห้างเนี่ยมัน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 ก็เหมือนกันมันเหมือนกันนะฮะมันเหมือนกัน นะครับก็ฝากผลงานช่างบอยไว้นิดนึงนะฮะ แต่ผมไม่ได้รับแก้นะผมไม่ได้รับแก้ระบบลมนะ นอกจากว่าจะมาทำ มาทำเนี่ยหนึ่งเซต แล้วแล้วแล้วมีไอ้ระบบลมที่มันเอ่อที่มันไอ้นี่ที่ต้องให้แก้อย่างเงี้ยว่าผมแก้ให้นะครับก็ฝากไว้ในคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนเจอใหม่คลิปหน้านะฮะแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจคลิปต่อไปด้วยนะครับผม